ทุเรียนเสียบข้าง อายุ 2 ปี ตอน 4 สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับ KerkkraiChumwong วันนี้ พามาดูการเปลี่ยนแปลงและการเจริญเติบโตของทุเรียน เสียบข้างที่ผมได้ทำการเสียบไว้ในแปลง ก็ผ่านไป หลายวันแล้วครับ ไม่ค่อยได้เข้าสวนนะครับ มาลงคลิปเกี่ยวกับทุเรียนเสียบข้างที่ได้ทำการเสียบเอาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ก็ สังเกตดูยอดกระโดงขึ้นไปอยู่นู่นแล้วครับ แล้วก็ด้านล่าง โตขึ้นเยอะและแตก แขนงแตกกิ่งได้สมบูรณ์มากนะครับ ไปดูกันใกล้ๆ อันนี้จะเป็นยอดครับผม ยอดสมบูรณ์มากโตเร็วมาก ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากครับ ทุเรียนเสียบข้างอายุเยอะๆแบบนี้นะครับ 2 ปีบวกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบติด ค่อนข้างจะโตได้เร็วมากนะครับ การเลี้ยงลำต้นก็สมบูรณ์มากนะครับ ชาวสวนทุเรียนที่เป็นมือใหม่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ปลูกทุเรียนบ้านไว้ในแปลงแล้วก็ทำการเสียบข้างแบบนี้นะครับ การดูแล การใช้ปุ๋ย การให้น้ำ เรียกว่าแทบจะไม่มีการดูแลเลยนะครับ เหมาะสำหรับ เกษตรกรรายใหม่ที่อยากปลูกทุเรียนครับผม บริเวณโคนผมก็ใช้การ ถอนนะครับ เล็กๆน้อยๆ แต่ด้านข้างเนี่ยจะรกมากครับ ปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยเอาไว้ แทบไม่มีการดูแลครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับผม ครับต้นนี้จะเป็นต้นเล็กครับ ซึ่งผมได้ทำการ เสียบเอาไว้พร้อมกันครับ ต้นนี้ลักษณะการเสียบจะเสียบต่ำมากครับ จะเสียบค่อนข้างจะต่ำ เดี๋ยวให้ดูบริเวณแผลครับ ประทานโทษครับ บริเวณแผล กิ่งจะโตและก็สมบูรณ์มากครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูต้นที่ได้แนะนำวิธีการเสียบโดยละเอียดนะครับว่าจะโตขนาดไหนแล้วครับ ครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นที่ผมแนะนำวิธีการเสียบข้างโดยละเอียดในตอนแรกครับ ลักษณะ จะโตขึ้นมากครับ โตอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีกิ่งแตกแขนงออกมาเยอะมาก นะครับ ในขณะที่ต้นทุเรียนก็ ไม่ได้โตอะไรมากมายครับ ทุเรียนเสียบข้าง อายุเขาจะยืนนะครับ 10 20 30 ปีนะครับ ก็ไม่ ขั้นต่ำคือ 20 ปีถึง 30 ปีครับ ที่ให้ผลผลิตกับเรา อายุยืนผลผลิตเยอะ การดูแลรักษาน้อย แปลงนี้ก็แทบจะไม่มีการให้น้ำครับ เพราะว่าไม่ได้เดินสปริงเกอร์ ไม่เหมือนกับอีกแปลงหนึ่งที่ผมปลูกเอาไว้เป็นทุเรียนถุง ที่ใช้การเสียบยอด ถ้าเล้งสัก อาทิตย์หนึ่งอะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องรดแล้ว แต่ส่วนนี้เคยเล้งจัดถึง3 เดือน ก็ใช้แค่ ขวดพลาสติกเจาะน้ำนะครับ มาวางไว้ใต้โคน สัก 2-3 ขวด แค่นั้นแหละครับ เขาก็อยู่ได้ เพราะว่า ทุเรียนเสียบข้างรากก็จะหากินใต้ดินนะครับ ลงไปลึกมาก ระบบการหาเลี้ยง การหาน้ำค่อนข้างจะดีกว่าเยอะครับผม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมนะครับ ฝนตกหนักมาก ตกทุกวันจนท่วมแล้วครับ มืดอยู่เลยครับผม ขอบคุณมากนะครับในการรับชมครับผม เจอกันตอนหน้าเป็น ทุเรียนเสียบข้างต้นโต ยอดกระโดงกันบ้างนะครับ ครับผมสวัสดีครับ